ถูกลอตเตอรี่เรื่อยอยู่จ้าถูกลอตเตอรี่เรื่อยอยู่จ้าแต่ว่าเว้นแล้วล่ะบ่หันบ่ถูก
บ่
จ้า
บ่มีไผถูกดอก
ถึก
ศูนย์ศูนย์เนาะ
ถึกมาทุกงวด
เออ
บ่ถึกงวดบ่หัน
ถูกเลขท้ายเลขท้ายสองตัวเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวก็ถูกไปเรื่อยจ้า
เออ
อืมครับ
ทั้งวันนี้ถือก็เก่งนะเนาะศูนย์ศูนย์เนาะ
โอ้
งวดนี้งวดนี้ฝันดีคักเด้
หาคน
ฝันจังไดล่ะ
ฝัน
ฝันเห็นงูเห่างูใหญ่
อืมงูใหญ่
จ้าฝันเห็นงูใหญ่เข้าบ้าน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
<laughs> เอาตัวย้อนหลังกันเลยเนาะเออ
<laughs> บ่มาโดนแล้ว
บ่ได้มาโดนแล้วเนาะ
บ่มาโดนเด้ย้อนหลังอย่างน้อยหนึงเนาะ
จ้า
หลังจากบ่ได้มาหามันจากเดือนล่ะสองสามเดือน
สอง ประมาณสามเดือน
สามเดือนได้บ่
จ้า ประมาณนั้นล่ะ
เนาะ
จ้า
ถึกแน่บ่ล่ะครับ
ก็ถูกอยู่จ้าบัดบ่มาหากันคือถูกดีแท้
เนี่ย
เนี่ย
มาหาก็สิบ่ถูกอีกซะบ่นี่ <laughs>
เนาะ <laughs> มัดบ่มาหาก็ถึกดีๆเด้มัดมาหาน่ะลอยจ้อยเนาะ
แม่นมันเป็นหยังล่ะหึ
<laughs> ถูก
บ่ต้องมาบัดนี้เราต้องมาสู่งวด
งวด
แม่น
ถูกลอตเตอรี่เรื่อยอยู่จ้าแต่ว่าเว้นแล้วล่ะบ่หันบ่ถูก
บ่
จ้า
บ่มีไผถูกดอกศูนย์ศูนย์เนาะ
ถึก ถึกมาทุกงวด
เออ
บ่ถึกงวดบ่หัน
ถูกเลขท้ายเลขท้ายสองตัวเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวก็ถูกไปเรื่อยจ้า
เออ
อืมครับ
ทั้งวันนี้ถือก็เก่งนะเนาะศูนย์ศูนย์เนาะ
โอ้
งวดนี้งวดนี้ฝันดีคักเด้
หาคน
ฝันจังไดล่ะ
ฝัน
ฝันเห็นงูเห่างูใหญ่
อืมงูใหญ่
จ้าฝันเห็นงูใหญ่เข้าบ้าน
ฝันนี่บ่ฝันไว้ๆนี่บ่
แม่นจ้าฝันนั่นหว่างสองคืนที่แล้วนี่มั้ง
ฝันเห็นงูใหญ่
แม่นจ้า
ใหญ่ใหญ่นี่ใหญ่ส่ำใด
ฝันเห็นงู งูงูงูสีทองเลื้อยไปเลยเอาเลยเลยท้วงโอ๊ยงูงูก็เลยว่าโศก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 กับนี่
อืม
พอขึ้นมาจั่งใดก็งูพึ่งคองูตัวบักใหญ่โอ๊ยใหญ่คักอะเนาะงูใหญ่
บ่
พึ่งคอถ่วมหัวคน
ส่ำต้นกล้วยบ่งูตัวนั้น
จ้าใหญ่
ป๊าดเบิ่งต้นกล้วยเด้อพี่น้องเพิ่นน่ะ
ใหญ่คัก มันเป็นงูแม่ลูกนะแต่ว่าโง่ขึ้นมาตัวเดียวมากัด
งูมันไอ้เลื้อยมาสองตัวแม่ลูก
จ้า
ไอ้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอะอวยขึ้นมากัด
อวด
มาฉกติ
อวยขึ้นมา จ้ามากัดเลยเหรอ
มากัด กัด กัดต่ำกัดสูงล่ะ
กัดหน้าอก
กัดหน้าอกเนาะกัดสูงอยู่ดีอยู่
<laughs> สิโศกบ่โศกไงซะบ่
<laughs> กัด เออโศกใหญ่อยู่เติบนั่นน่ะเออโศกใหญ่เนาะ
บ่กัดต่ำเด้
บ่กัดต่ำเด้ฝันว่างู
รอบนี้มัก
งูสีทองบ่ครับ
จ้าเป็นงูสีทองแต่ว่าโผล่ขึ้นมาเป็นพึ่งคอเป็นงูเห่าเลย
เป็นงู พึ่งคอเป็นงูเห่า
จ้า
งูกัด
อืม
งูกัด
กัดหน้า
งูฉก
กัดหน้าอกเลยแหละกัดขึ้นมากัดเลยฉกหน้าอกตื่นเลยก็ตื่นตีห้ากว่าพอดีจ้ะ
กัดบ่ โอ้มาฉกก็ซื้อกัดพร้อม อืมแต่ก่อนหน้านั้นก็ถือมาอยู่เนาะ
ฝันแม่นอยู่เด้คันฝันขอนสิแจ้งอะ
แต่บ่ได้มาหาก็ถืออยู่
จ้าก็ถูก
ถือมาดูเรื่อยๆอยู่
จ้าแต่เว้นอยู่ว่าหั้นงวด
แต่เว้นงวดศูนย์ศูนย์เนาะ
จ้า
บ่ถือ
บ่ถูก
งวดนี้ฝันว่างูเลื้อยมาฉกตีน่ะฉกอะ
อืม
ชอชออกฉก
บ่ตี
ในใจเจ้าของก็มักเจ็ดหนึ่งแค่นั้นแหล้ว
ตีงูไปแล้วก่อน
ฮะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
งูงูเจ็ดเนาะ
โอ้งูตีเป็นเจ็ด
มี ตัวหนึ่ง
แม่น
แล้วฉันก็สิซื้อบ้านเลขที่ฉันว่าสองแปด
สองแปดงูฉก
งู งูตีเป็นเจ็ด
งูตีเป็นเจ็ด
ว่าหันซื้อแค่เจ็ดศูนย์เลขไหว้ศาลเจ็ดศูนย์มันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะ
นั่น
นั่น
แต่ว่ามื้อนี้วันพระฉันไหว้ศาลได้หนึ่งห้า
อืม
อืม
ไว้สารในหนึ่งห้า
แต่ก็ จ้าแต่สิซื้อสองห้าบ่บ่มักบ่มักหนึ่งห้ามักสองห้า
มื้อ มื้อที่เราถ่ายทำอยู่นี่มื้อนี้มื้อนี้วันพระเนาะ
หนึ่งห้ามันออกกันได้ล่ะ
จ้าแต่ว่ามื้อนี้ฉันไหว้มันเป็นหนึ่งห้าคือเก่าเด้แต่ห้าหนึ่งมันยังออกอีกเด้ว่าหั้นน่ะ
บ่มันจะออกหนึ่งห้าดิพี่นี่
บ่รู้กันจ้ะแต่ว่าฉันมักสองห้า
มักสองห้า
อืม
แม่นซื้อนำสองห้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวตีให้จบก่อนเอาเจ็ดก่อนนี่งูฉกนี่ไหม
เขียน เอาเอาเอาเรียงความฝันก่อน ความฝันงูฉกนี่ งูนี่มันมันก็ต้องเจ็ดอยู่แล้วล่ะ
แม่น
เนี่ยเจ็ด
งูเห่าพึ่งคอขึ้นเลยแหล้ว
แต่ว่างูใหญ่นี่เพิ่นตีเป็นเก้าได้บ่
งู
ตีได้คือกันจ้ะลางเที่ยก็ อั่นก็ออกเลยสามตัวเก้าก่อนล่ะเก้านำหน้า
อืม
งู เอา
ฉันตีเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามตัว
เจ้า
หนึ่ง
เจ้าอายุเท่าไหร่ขอถาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อ่า
เขามาฉกเจ้าแม่
สี่สิบห้าแล้วบัดนี้สี่สิบหกพฤษภานี่
เออ
นั่น
หนึ่งเราบอกว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืม
มักหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
มักหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เขาเป็นงูแม่ลูกฉันเอาแบบนี้แต่ว่างูขึ้นมาตัวเดียว
เอาเขีย เขียนเลยเด้อก็ซั่นน่ะ
จ้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามตัวนี่สิตีจั่งใดอีกบ่เอาซ้ำนี่
แม่น
ตัวเดียวนั่นละ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งตัวเดียวเลยเนาะ
จ้า
แต่อายุเราก็สี่สิบห้าสี่สิบหก
แม่นจ้ะ
อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งอ้าวอันอิหยังก็
สองตัวตัวไหนครับ
สองตัวสองตัวก็สิเอาเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งเท่านั้นแหละจ้ะ
เจ็ดศูนย์อีกบ่
มักเนาะ
มา
ว่าว่าหันว่าอิหยังก็สองห้าให้สองแปด
สองห้าอันสองห้านี่คือเลขฉันสินำแต่ใดมักแต่ว่า
อิหยังแหม อืม
สองแปดนี่เป็นบ้านเลขที่ที่งูฝันมาเด้
งูเข้าบ้านงูเข้า
อ๋อ
จ้า
อ๋ออ๋อสองห้าสองแปด
อยากหลายจักหน่อยเด้อ
สองห้าสองแปด
ครับบ่หลายดอกกันนี่ สองห้าสองแปด
สองห้าสองแปด
งูฉกเนาะ
สองตัวกับเจ็ดหนึ่งน้ำแน่เนาะ
อืม
เอาเจ็ดหนึ่งน้ำบ่
แม่นจ้า
ครับพี่น้องที่ตีตัวเองก็ตีเอาเนาะให้เพิ่นตีเอาเอง
แต่ของเจ้าของแบบนี้
ครับแต่ว่าเจ๊ดอกไม้เพิ่นตีให้ได้ส่ำนี้ไปตีเป็นตัวอื่นก็ตีเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเขียนให้ซ้ำนี่
อืม
สามหางสองห้าสองแปด
อาอายุเราบ่ต้องเขียนแล้วเนาะอายุเราก็สี่ห้าสี่หก
<laughs>
เอาบ่
ผู้เขียนเกาหัวแล้ว
ที่ครบที่ครบสี่หกเมื่อไหร่ก็
พฤษภาจ้ะ
พฤษภา
มันก็ต้องสี่หาก่อนบ่
ตอนนี้สี่ห้าอยู่เนาะ
จ้า
เพราะว่างูฉกเราแหม
เอา
เขียนเขียนสามตัวไปเลยพี่ใหญ่เขียนเจ็ดสี่ห้าไปเลย
เจ็ดสี่ห้า
แม่งูฉกเราแหมงูแหมงูเจ็ดแหมอายุเราสี่ห้า
น้ำเจ็ดลัดหนา
เออเอากระสัน
เออสี่ห้าสี่หกนี่เนาะ
เอาอีกตัวหนึ่งเนาะ
ตัวเดียวก็โลด
นี่ว่าพี่น้องที่ตีเพิ่มไปยังไงก็ลองตีเบิ่งเนาะ
แม่น
เจ็ดสี่อ่ะ
เอาสี่ห้าหรือสี่หก
เอาหาหรือเอาหกต้องต้องถามเรา
เอาห้าหรือเอาหก
เอาหกดีกว่า
เอา
อ่าเราว่าเอาหกอ่ะ
ชีวิตต้องเดินต่อ <laughs>
ชีวิตต้องเดินต่อโอเค
เจ็ดสี่หก
อ่าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่หกซ้ำ
อ่า
มันเป็นปีสี่หกแล้วเด้
นี่นะพี่น้อง เอ่อ
อายุอะ
เจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่หกมัก
ขอวงวงกลม
มักตัวใดที่สุดบาทนี่ในจำนวนนี่
ฉันมักอะ
วงกลมตัวอะไรครับ
มักกับเจ็ดหนึ่งเหรอจ้ะ
เจ็ดหนึ่ง
สะอ่าโอเคสามตัวตัวนี้
เพราะว่าฉันตีงูมันกัดตัวหนึ่งเนาะกัดงูกับเจ็ด
เออ ใครที่ตีเป็นตัวอื่นก็ตีเอาเด้อพี่น้องเด้อ
งูใหญ่ถ่วมคนพุ่นเนาะส่ำต้นกล้วยคือว่า
งูใหญ่เด้
จ้ะเป็นงูจงอางงูเห่านั่นน่ะแบบเดียวกันแหละ
งูเห่าเนาะ เอา
เฮ้ย
อ๋อโอเคโชว์แล้ววะที่นี่
ว้าวเขียนงามเขียนอย่างงามเลยเอาบาท
ออกแท้
ออกแค่
นี้โช ออกแท้
โชว์บัดที่นี่อ้าวโอเคแคปเลยพี่น้อง
อืม
บังก่อนจ้ะ
แคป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 
ครับพอดี สามตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืม
อันนี้
เว้นไปงวดหนึ่งแล้วงวดนี้ต้องปัง
เงินบ่
อืมถือมาตลอดวะที
แม่นจ้ะ จ้าถือเยอะ
มามาผิดงวดอันศูนย์ศูนย์นี่แหละ
ลอตเตอรี่ก็ได้ได้ตลอด
อืมตั้งแต่บ่ได้มาตามหลายงวดนี่ถือถือมาอยู่เรื่อย
จ้ะ
หัวแต่มาบ่ถืองวดวังหัน
พักผ่อนงวดหนึ่งเนี่ย
พักผ่อนวันหนึ่ง
โอ้ยงวดวังหันบ่ต้องถือดอก
<laughs> เออมันศูนย์ศูนย์
ผู้ใดถือเขาว่าเป็นผีบ้า
เจ็ดเออ
ซื้อสุดได้แค่เจ็ดศูนย์ฉันซื้อเจ็ดศูนย์
เออ
เออ
ผู้ผู้ใดถือเขาว่าผีบ้าถือเลขพุ่นนะ
ครับ
บ่บ่ถือก็ดีแล้วสิบ่ได้เป็นบ้า <laughs> อ่าพี่น้องแคปได้แคปเด้อมีซ้ำนี่เนาะตัวเลขแนวทางของเจ๊ดอกไม้นะครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่ะจังใดก็เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองห้าสองแปดเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่หกนะครับ
อ่าแคปได้แคปหมดเวลา
หมดเวลาครับผม
อ้าว
<laughs> อ่ะ
โชว์โดนบ่ได้เดี๋ยวมันสิ
ตัวลงมาได้นะครับผม
ผิดกฎเพิ่นอีกอะ
จ้ะ
ครับอ่ะขอบคุณเจ๊ดอกไม้มากๆครับผม
ค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ